เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็ต้องขออนุญาตนำเรียนท่านประธานในพิธีและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะคะ
ไอ้ตัวนู้นมันแคบไม่พอไง ไม่เห็นคุณนาย
ไปยังบริเวณหน้าสถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรปราการด้วยโอกาสเดียวกันนะคะ ที่บริเวณหน้าสถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรปราการก็จะขออนุญาตได้นำเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการและท่านนายกเหล่ากาชาดคุณสถานศึกษาและหน่วยงานทุกแห่งที่เข้าร่วมกิจกรรมงานในครั้งนี้ด้วยค่ะ ก็ขออนุญาตนำเรียนเป็นข้อมูลประชาสัมพันธ์นะคะว่าหลังจากที่เราเสร็จกิจกรรมในบริ
กราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการพร้อมทั้งคุณนายได้สักการะ นะครับ พระบรมราชานุสาวรีย์
ไงพี่
นิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณถายะ ติสรเนนะสหปัญวิสุงรักขณถายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
วิมาเน ทีเปรัตเท จะคาเมตโรวนาธัมมัสสวนากาโลอายัมภาทันตา ธัมมัสสวนากา
กราบเรียนเชิญทุกท่านประนมมือนะครับเพื่อเป็นการน้อมอนุโมทนา
ปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะ อิโตทินังเปตานังอุปะกัปปะ
นะคะแล้วก็เพื่อคำนึงถึงความปลอดภัยของทุกท่านด้วยตลอดจนการจัดการจราจรให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพก็จะต้องไปก่อนขบวน
ของคณะกรรมการจัดงานนมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์และงานกาชาด จังหวัดสมุทรปราการประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอขอบพระคุณท่าน
อืม นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดท่านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นท่านอัยการจังหวัด
เดี๋ยวจะล้มไป
ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการ ความเป็นมาของการนมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์ที่พี่น้องชาวสมุทรปราการได้ร่วมกันจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีมาเนิ่นนานแล้ว
สี่ สาม สอง หนึ่ง ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ นะคะท่านผู้บริหารระดับสูงนะคะศาลทหาร
องค์พระสมุทรเจดีย์นะครับในในช่วงของรัชกาลที่สามนั้นก็ประมาณยี่สิบเมตรส่วนรัชกาลที่สี่นะครับก็ดำริว่าพระเจดีย์ต่ำไปหน่อยนะครับก็จึงโปรดเกล้า ให้พระยาของเราเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คที่ได้เห็นชัดเจนนะครับ สง่างามนะครับเพราะฉะนั้นประวัติองค์พระสมุทรเจดีย์เนี่ยนะครับก็มีประวัติตั้งแต่รัชกาลที่สองนะครับเพราะว่ากินวาจากิจนะครับพร้อมด้วยท่านรองประทีปนทีทวีวัฒน์นะครับรองผู้ว่าราชการ อันนี้โดยวิทยาลัยเทคนิคสมุทรปราการนะครับเป็น ผู้ที่จะรับส่วนใหญ่จะเป็นตัวแทนอยู่ในขบวนเรียบร้อยแล้วครับ ขบวนที่ผ่านมา
ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวนี้นะคะมีความพันกับวิทยาลัยเทคนิคสมุทรปราการ วันนี้ขบวนของวิทยาลัยราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดทำโดยวิทยาลัยเทคนิคสมุทรปราการ ร่มฉัตรแก้ว คุ้มเกล้าชาวไทย สืบสานภูษาศิลป์สู่สมัยวัฒนา ด้วยสายทานแห่งพระเมตตาคุ้มเทศ ปกราชันร่มแผ่นดินขบวน ฮัลโหลค่ะกษัตริย์และศิลปวัฒนธรรมอันดีงามของไทยสืบไป จากวิทยาลัยเทคนิคสมุทรปราการค่ะ ขอบคุณค่ะ
เสียงปรบมือดังๆนะครับ ขอบคุณผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนนะครับที่มาทำข่าวในวันนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณ วิทยาลัยเทคนิคสมุทรปราการก็ถือเป็นสถาบันอาชีวศึกษาที่มีคุณภาพนะครับของจังหวัดสมุทรปราการนะครับ อาชีวะนี้ก็ ขอให้ช่างภาพ ท่านผู้อำนวยการรองผู้อำนวยการ คณะคณาจารย์มานะครับวันนี้มาร่วมขบวนแห่ เสียงวงโยไกลๆนะครับจะเป็นวงโยจากปทุมคงคาสมุทรปราการนะครับ ประกวดนะครับเป็นขบวนนำของจังหวัดสมุทรปราการของเรานะครับเป็นหน้าตาของจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ปล่อยไดไอซ์ได้นะครับปล่อยไดไอซ์บนรถได้นะครับมีเสียงเพลง อ่า อันนี้เรามีนางสาวไทยสมุทรปราการด้วยนะครับบนรถ จากโรงเรียนสมุทรปราการหรือเราเรียกกันว่าโรงเรียนสปนะครับ นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสองปีนะครับถือว่าเป็นโรงเรียนประจำจังหวัดหรือโรงเรียนชายประจำจังหวัดนะครับที่เราเรียกกัน นำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรขบวนต่างๆนะครับที่ออกมาสวยงามนี้ต้องยก นะเครดิตให้กับท่านรองโน่นะครับแล้วก็ในส่วนของคำสั่งพระราชทานอัญเชิญจากพระบรมมหาราชวังนะครับมาประดิษฐานที่องค์พระสมุทรเจดีย์นะครับ สองพันสี่ร้อยสาม ในรัชกาลที่สี่ สมุทรปราการแล้วก็โรงเรียนเทพศิรินทร์สมุทรปราการจะแต่งกายคล้ายๆกันนะครับแต่ดูที่อักษรย่อ กองการศึกษาของเทศบาลนครสมุทรปราการ